ลุงชาละวันปล่อยหนูไปเถอะหนูอยากกลับบ้าน
ข้าอุตส่าห์ไปจับเจ้ามาตั้งแต่เด็กกะจะให้มาช่วยงานบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะต้องอยู่ช่วยข้าล้างห้องน้ำในถ้ำล้างจาน
แล้วไหนบ้านของคุณลุงชาละวันนะคะ
ข้างหลังเจ้าไงเห็นไหมนั่นคือถ้ำนี่เนี่ยข้าอยู่ในถ้ำ
โอ้ ตัวเล็กแค่นี้เนี่ยนะอยู่ในถ้ำ
ข้าตัวใหญ่นี่ค่ะว่าหัวข้ายังเต็มจอเลยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห
สิขาวสะอาด
น่ารักจัง
เป็นพรีเซนเตอร์ขายยาสีฟันน่ารักอะไรล่ะข้าจะกินเจ้านี่แหละ เอาอย่างนี้ดีกว่าเจ้าอยากจะกลับเมืองมนุษย์ใช่ไหมโอเคข้าเป็นคนใจดีสำหรับเด็กถ้าเจ้าจับฉลากก็ได้หมายเลขมาเท่าไหร่นะวางนิ้วลงไปที่โคมฟันของข้าถ้าเจ้ารอดตายไปได้เจ้าจะได้กลับเมืองมนุษย์ <laughs> เจ้ากล้าเล่นเกมนี้กับข้าไหม
กล้าอยู่แล้ว
จะเสร็จแน่ ลองลืมตาดูสิ รวมกันแล้วเท่าไหร่ โดมิโนในมือเจ้า
หนึ่ง
หนึ่งอะไรล่ะ1 บวก 4เป็นเท่าไหร่ครับ
ห้า
ห้า เสร็จแน่
พร้อมแล้ว
หนึ่งช้าๆสิช้าๆข้ากัดไม่ทัน
อ้าว ขอเช็คก่อนได้ไหม
ไม่ได้เจ้าอย่าขี้โกงข้าสิแล้ว
ขอเลือกก่อนสิ
สองแล้ว สาม สี่
เท่าไหร่ดีอ่ะ
ห้าเจ้ารอดไปได้ยัง้ไงเนี่ยเจ้ารอดไปได้ยังไง
เย ข้ากลับบ้านแล้วนะบ๊ายบาย
ข้าต้องไปจับพี่สาวเจ้ามาให้ได้เจ้ากระเพราทอง ข้าไปส่งคนหนึ่งข้าก็ข้ามมาอีกคนหนึ่งเจ้าชื่ออะไรวะนี่ทำไมเจ้าหน้าเหมือนกันเลย
ข้าชื่อกะเพราแก้วหรือทองดีนะ
อ้าว ตายแล้ว เฮ้ยข้าจำได้นะมันชื่อกะเพราแก้วที่ข้าไปส่งเจ้ามันชื่อกะเพราทองแน่นอน
เจ้าคือชาละวันเหรอ
ใช่ข้าคือชาละวันไม่ใช่กาแฟละวันเข้าใจไหม
ทำไมตัวกระเปียกอย่างกับหนูเลยอ่ะ
เฮ้ยตัวใหญ่เต็มจอเห็นไหมเนี่ยข้ากัดหัวเจ้าเลยเห็นไหมเนี่ยในจอนี่คือหัวเจ้าเลยข้างับหัวเจ้าอยู่เนี่ย เห็นไหมเนี่ยโอ้โหข้างับหัวเจ้าแล้วอ้าวเมื่อไหร่เราจะเริ่มสักทีแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวข้าก็กลายเป็นกาแฟละวันไปหรอก ทำไมเจ้าไม่รับมุกข้าเลยเหรอเนี่ย
สอง
สองโอ้ย จะรอดไหม
ข้าพร้อมแล้ว
เฮ้ยมันรอดแน่ๆเลย
ไปดีนะ
เฮ้ยมันรอดแล้วข้าจะได้กัดใครเนี่ย
แถมให้อีกอันหนึ่ง ข้านี่โชคดีจริงๆ
โอ้ทำไมข้าโชคร้ายอย่างนี้ ทำไมข้าไม่
ฟันจะหมดปากแล้วแหละเฮ้
ลองดูอีกทีสิลองดูอีกที
เดี๋ยวนะข้าตัดไปแค่สองไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเป็นไรลองดูเฉยๆอีกหน่อยอีกทีอีกทีขออีกเคี้ยว อีกเคี้ยวหนึ่งเถอะ ทำไมเคี้ยวข้าไหลซึ่งความคมซะแล้วเลยเนี่ย ทำไมลองดูอีกหน่อย อีกเขี้ยวอีกเขี้ยวเถอะ
มันเหลือเขี้ยวเดียวแล้วเนี่ย
ก็ลองดูเพื่อข้าจะกัดเสร็จเจ้าต้องอยู่เมืองบาดาลกับข้า <laughs> เจ้า
มา เฮ้ยข้าจับได้แค่สองนะ
โดนข้าหลอกแล้ว
พี่ไก่ทอ
เฮ้ยเจ้าเป็นกะเพราทองหรือเจ้าเป็นแม่นาคพระโขนงเนี่ยเจ้าเรียกแบบนี้ ไอ้ไก่ทองมันจะกล้ามาไหม
ง เหนื่อย พี่ไก่ทอ
ว่ายังไงน้องกะเพราทองพี่มาช่วยแล้ว
ง อ้าวพี่เป็นตุ๊ดเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
พี่ดำน้ำอยู่พี่พูดไม่ถนัดพี่ดำน้ำอยู่พี่ดำน้ำอยู่
แล้วจะพูดทำไมล่ะพี่ไก่ทอง
เจ้าอยู่ที่ไหน
ใครอยู่ที่นี่
ส่งพิกัด GPS มาให้พี่ไก่ด้วย
มีที่ไหนล่ะโว้ย
เอาเหรอลืมเอารอพี่ไก่สักครู่นะ
สวัสดีค่ะพี่กะเพราทองเอ้ย
ร้านกะเพราแก้ว เฮ้ย ข้าชื่อไก่ทอง
อ้าวเหรอกะเพราทองชื่อข้าเลยนะ
เจ้าไอ้กระเป๋าทองโอ้ยจำบทซะมั่งสิเล่นละครเนี่ย
สวัสดี พี่ไก่ทอง
โอเคเราจะรอดไปได้โดยการหยิบอันนี้มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อะไรเนี่ย
ไป
โอ้โห1 บวก 4เป็น5ข้าต้อง
ไม่
สู้กับมัน5 รอบเลยเนี่ยมาดูสิว่าข้าจะช่วยชีวิตเจ้าได้ไหม เฮ้ยเราจะรอดกันแล้วกะเพราทองเอาเหรอ
แล้วตะเขาทำไมพี่ไก่ทอง
มันจะกัดแล้วกะเพราทอง หมวกข้าถ้าหมวกข้าหลุดข้าจะหายใจในน้ำไม่ได้
หลงมาจากยุคฮาโลวีนใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว เย้กะเพราทองแล้วเกือบจะรอดแล้ว เย้กะเพราทองเราจะรอดครับงานนี้
ซี่สุดท้ายต้องโดนแน่นอนเฮ้ยยังไม่สุดท้ายเลยวะ
อ้าวเฮ้ยตกลงเจ้าอยากจะรอดหรือเจ้าจะเป็นพวกเดียวกับเจ้าชาละวันเนี่ย
ซี่สุดท้ายโดน
เย
เย้
เรารอดแล้ว
้
บัดดีเจ้าชาละวันเข้าไปก่อน โอ้ยไว้ข้ามีคาถาอาคมเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอกดูสิ
พี่ไก่ทองยังมาเปิดก่อนด้วย
ชาละวันปล่อยข้าข้าขอโทษข้าขอโทษกินเจ้ากะเพราแก้วกะเพราทองไปเถอะ
โอ้ยพี่ไก่ทองตกลงจะมาช่วยไหมเนี่ย
โอ้ยนี่เราติงต้องกันขนาดนี้แล้วน้องเฟิร์น สรุปนะครับวันนี้เราทำอะไรกันเนี่ยเรารีวิวอะไรคะ
มารีวิว Crocodile Dentist
แล้วพ่อเอาหมวกกะเพราแก้วออกได้ยังเนี่ยเอ้ย
ยังเดี๋ยวดำน้ำไม่ได้
หมวกไก่ทองเอาเหรอแล้วยังดำน้ำอยู่เหรองั้นเรามาดวลกันดีกว่าน้องเฟิร์นสีนี้ดีกว่า โดนอีกแล้วโธ่
นี่คิดถูกหรือคิดผิดนี่ให้ไก่ทองมาช่วย
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นพิกาชูมาช่วยบ้างดีกว่านะ ไปละหมวกไก่ทองไม่ไหวอ่ะพิกาชูเดี๋ยวมันทำไม่ไหวนะจะไปเรียกอีกาดำมาไปเรียกทุเรียนมาช่วยพร้อมยังพร้อมยัง อ้าวพร้อมมาพิกาชูจะขอมาช่วยแล้วนะจ๊ะอ้าวมองไม่เห็นเลยนะ
สวัสดี
เหมือนไหมนี่เหมือนพิกาชูไหม
ไม่เหมือนเลยสักนิดพูดสิ
สวัสดี
ไม่พิกาชูพูดปิกาปิกา
ปิกาปิกา ปิกาปิกา อ้าวใครเริ่มก่อนพิกาชูเริ่มก่อนใช่ไหม
อ้าวกดไปสองที่เลย
โอ้เยี่ยมมาก
เย้
กดสิจ้าอย่าช้าอยู่ เย้ เย้ เสร็จแน่เจ้ากะเพราทอง สองซี่สุดอ้าวข้าโดนอีกแล้วเดี๋ยวนี้
อ้าว
เย้เราชนะแล้ว
เดี๋ยวนะ ทำไมชาละวันไม่เด้ง
พิกาจูพิกาจูไป ชาละวันมันกลัวชิกาชูไงมันไม่เด้ง เราลำลาผู้ชมเรารีบกลับบ้านเถอะชาละวันมันเสร็จเราแล้วไปเถอะน้องกะเพราทอง
โอ้อ้าว สำหรับคลิปนี้นะคะชลาวันไกรทอง
เฮ้ยกะเพราแก้วเฮ้ย
ชลาวันกะเพราแก้วกะเพราทอง และ
ไก่ทองพิกาจู
ไม่รวย
โอ้ไม่รวยโอ้พวกไก่ทอง
ใช่
แม่ขอลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ